ต้องระวัง
เจ็ตไปไล่นกดีกว่า
โอ้โหลมล่างนี่ กันโชคพอสมควรเลย
พิเศษก็บินได้จัดเลย แต่ฮอเก็บไว้ก่อน
อะไรพี่ เอ๊ะ พี่ F ชนนะหนี F หนี F F มาแล้วหนี F
หนีอะไรผมจะหนีพี่ทันหรือเปล่าไม่ได้
เอฟเจอเอฟแล้ว
เดี๋ยวของพี่สีได้แผลแน่เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่รู้นะผมไม่รู้เลยนะ
ก็พี่ทางหาพี่ดีดีกว่า
ใจเย็น
เนี่ยพี่สวยได้ตอนที่มันหมุนวนเนี่ย
ไม่ตัวแล้วไม่ตัวแล้วนกพี่ตีถ่ายไว้นะ นกไม่ตัวแล้ว เฮ้ยหลงอะไรกัน
ไหนไหนอยู่ไหน
นี่พี่ข้างบนอะไรอยู่เนี่ย
สามลำนี่แหละ
ลุงตุงนาง
เอาดึงไปทางขวาหน่อย ยิงบินยิงซ้าย
อ่ารวมกลุ่มหน่อยรวมกลุ่มหน่อย
อ่ายิงบินยิงซ้ายอ่ะ
รวมกลุ่มหน่อยรวมกลุ่มหน่อย
ไป ไปทางขวาหน่อยขวาหน่อยขวาหน่อย
เลย
หลงมันหลงเลย มันเห็นเป็นเงาเงามันหลง
ลงมาใกล้ๆหน่อยลงมาใกล้ๆหน่อย
ลงมาแล้วลงมาแล้วดำ
อ่าโอเค วนๆหน่อยวนๆหน่อย
พี่ดีอยู่ไหน
พี่ดีอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้เองว่าพี่ไม่บอก
เนี่ยผมวนขวาอยู่เนี่ย
ไม่บอกเนี่ยไม่บอกเนี่ย
นกอะไรบินกันว่อนไปเนี่ย อะไร
ใครหลุดใครหางหลุด
ฮะ
ผมผมนึกว่าต้องหาง
นกหางหลุด รถคันไหนรถคันไหนอะ
พี่สี่มันเตือนแล้วนะครับ
ไม่เป็นไรลงได้อีกสองสามนาทีได้ไม่เป็นไร
พี่ดีอยู่ไหนอ่ะ
กดสองทีอ่ะ
ผมยังไม่รู้พี่อยู่ไหน ผมก็ยังไม่รู้พี่อยู่ไหนอะ อยู่ไหนกันเนี่ย
ไหนวะ เฮ้ย
ไม่รู้ของใคร
ไม่รู้แหละ
ผมก็ไม่รู้ของใครอ่ะเนี่ย
โอ้
ว้าว
ล่อกันมั่ว ไม่รู้ของใครของใครละ
ทำไมยิ่งบินยิ่งซ้ายอ่ะ
ลมพัดไงลมพัดไปเรื่อย
อ่าดึงดึงขวาหน่อยดึงขวาหน่อย
ๆนี่
โอ้โห พี่ดีอยู่ไหน
ไม่รู้เลยพี่เนี่ยใครไปนิ่งๆอ่ะผมตามจิกใครอยู่ไม่รู้เนี่ย ผมอยู่ท้ายสุดเลยเนี่ย
โอ้โห
ทำไมนกบินไม่นานจัง
โอ้โห ลงหน่อยลงหน่อย
เอาเลยครับ
อ้าวลงได้แล้วมั้งครับ
ฮะ
ถ้าไม่ใช่คุณจะถ้าไม่ใช่คุณจะบัอดให้ฟังมานาน
นกลงนะคร บ
อ๋อต้องมันต้องก็ถูกมันติดใจเทรนเนอร์ไว้ไง ต้อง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 ปลดเทรนเนอร์ก่อน รอรอแป๊บนึงแป๊บนึงถอดแบบแบบเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้ ถ้าจะใส่ใส่เทรนเนอร์ไว้มันไม่ทำงาน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยใครมาเกเรผมเนี่ย พี่ดีเปล่า
ใช่มั้งพี่พี่พี่เลยนิ่งๆป่ะ
นิ่งๆอยู่นี่แหละ
อ่าเจอแล้วงั้น